อาชญากรรมทางเศรษฐกิจ อาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะคะ คือการกระทำความผิดกฎหมายโดยบุคคลที่มีสถานภาพทางเศรษฐกิจ อาศัยความสัมพันธ์ทางอาชีพของเขาเหล่านั้น และความผิดดังกล่าวก่อให้เกิดความเสียหายต่อวงการธุรกิจ ตลอดจนเศรษฐกิจของประเทศค่ะ
แก๊งดูดเงินนะคะ ปัจจุบันภัยหลอกลวงทางโทรศัพท์หรือมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศรูปแบบหนึ่งในยุคดิจิทัล ซึ่งนอกจากจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อผู้ที่ตกเป็นเหยื่อแล้ว ยังก่อให้เกิดความเสียหายต่อเศรษฐกิจในภาพรวมระดับประเทศด้วย ภัยคอลเซ็นเตอร์ถือได้ว่าเป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจข้ามชาติที่เป็นภัยร้ายแรงและเฝ้าระวังในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันซึ่งเป็นยุคข้อมูลข่าวสารที่การติดต่อในรูปแบบดิจิทัลมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ จึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าโทรศัพท์มือถือนั้นมีบทบาทอย่างมากในการใช้ชีวิตปัจจุบัน ข้อมูลทุกอย่างของเราเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลรายชื่อผู้ติดต่อ ข้อมูลธุรกรรมทางการเงิน รวมถึงข้อมูลส่วนตัวต่างๆ ได้ถูกจัดเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือ จึงทำให้พวกมิจฉาชีพเห็นช่องทางในการขโมยข้อมูลเหล่านี้ เพื่อติดตั้งแอปพลิเคชันปลอมที่แฝงมัลแวร์ ซึ่งเป็นโปรแกรมประสงค์ร้ายที่ถูกสร้างขึ้นมาทำอันตรายต่อข้อมูลในระบบ เช่น ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือทำงานผิดปกติ เพื่อขโมยหรือทำลายข้อมูลหรือปิดช่องทางให้กลุ่มมิจฉาชีพเข้ามาควบคุมโทรศัพท์มือถือจากระยะไกล เพื่อล้วงข้อมูลส่วนตัวและสวมรอยธุรกรรมต่างๆ โอนเงินออกจากบัญชีเรา ซึ่งแอปพลิเคชันมือถือที่เราดาวน์โหลดมาใช้กันนั้น บางแอปมีอันตรายซ่อนอยู่ โดยแอปดูดเงินเหล่านี้จะถูกส่งโดยมิจฉาชีพหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ผ่านทาง ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส เช่น หลอกให้กู้เงิน หลอกให้กรอกข้อมูลแบบสอบถาม หรืออ้างว่าเป็นหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้เราคลิก และดาวน์โหลดแอปดูดเงินเหล่านี้ลงในมือถือของเราค่ะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ดูดเงิน คือกลุ่มมิจฉาชีพที่มีขบวนการหลอกลวงในรูปแบบการโทร โดยกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดูดเงินจะใช้โทรศัพท์ในการสร้างสถานการณ์ให้ให้เหยื่อรู้สึกตกใจ กลัวและตื่นตระหนก หรืออาจหลอกลวงเพื่อให้เหยื่อเข้าใจผิดว่าได้รับสิทธิประโยชน์บางอย่าง หากหลงเชื่อก็จะได้รับความเสียหาย เช่น โดนดูดเงินไปจนหมดบัญชี โดนหลอกให้บอกข้อมูลส่วนตัวเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในทางที่ผิด เป็นต้น ซึ่งในปัจจุบันนะครับมีข่าวออกมาเตือนเกี่ยวกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดูดเงิน ทำให้ประชาชนได้ตระหนักถึงภัยของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันมากขึ้น แต่พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับก็ไม่ได้หยุดหลอกลวงผู้คน แต่ได้พยายามหารูปแบบใหม่ๆ เพื่อใช้ในการหลอกลวงผู้คนมากขึ้น เช่น ส่งลิงก์เข้ามาทางข้อความ เชิญชวนให้รับสิทธิพิเศษต่างๆ โดยหลอกให้เรากดลิงก์เข้าไป หรือ คอลเซ็นเตอร์พัสดุตกค้าง โดยโทรมาหลอกว่าเรามีพัสดุตกค้างและให้บอกรายชื่อรวมถึงข้อมูลส่วนตัวของเรา หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์สรรพากรที่แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ หลอกลวงเรื่องข้อมูลคืนภาษี หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์บัตรเครดิต เมื่อเหยื่อหลงเชื่อก็จะแจ้งข้อมูลบัตรเพื่อระงับบัญชีหรือทำธุรกรรมต่างๆ แล้วท้ายที่สุดก็จะถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดูดเงินไปจนหมดครับ
เมื่อเราโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกนะคะ จะต้องทำอย่างไร ปฏิบัติได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง รีบติดต่อสถาบันการเงินเพื่อระงับการโอน สอง หากติดต่อสถาบันการเงินไม่ทัน ให้รวบรวมหลักฐานทุกอย่าง แล้วแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สาม แจ้งระงับการถอนเงินจากบัญชีที่เราโอนไปเพื่อรับเงินคืน สี่ เข้าแจ้งกับ ดี เอส ไอ กรมสอบสวนคดีพิเศษ เพื่อดำเนินการเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดูดเงินต่อไปค่ะ
ทฤษฎีที่เรานำมาปรับใช้ให้เข้ากับแก๊งดูดเงินนั้นได้แก่ หนึ่ง ทฤษฎีการคบค้าสมาคมที่แตกต่าง เกี่ยวข้องกับแก๊งดูดเงิน เนื่องจากการที่อาชญากรรมนี้เป็นการกระทำระหว่างประเทศ จึงจำเป็นที่จะต้องคบค้าสมาคมกับผู้ที่มุ่งแสวงหาผลประโยชน์เหมือนกัน อาจจะเป็นการพึงพึ่งพาเงินทุน มันสมอง การวางแผน หรือแม้แต่อำนาจทางการเมือง เพื่อให้เกิดความสะดวกต่อการกระทำผิด ซึ่งผู้คนเหล่านี้มีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือการแสวงหาผลประโยชน์ กล่าวให้เข้าใจง่ายๆก็คือเงินนั่นเอง สอง ทฤษฎีแก้ตัวโยนความผิด จะพูดถึงในกรณีที่สามารถจับตัวหัวหน้าได้ ผู้ที่ถูกจับจะต้องทำการปฏิเสธในข้อหาหรือฐานความผิดที่ตำรวจกล่าวหา ทั้งที่มีพยานหลักฐานเพื่อที่จะปรับประกันตัวและไปต่อสู้คดี ซึ่งในการต่อสู้คดีนั้นตัวผู้กระทำผิดอาจจะกล่าวหาว่ามีผู้สั่งให้ตนทำซึ่งมีอำนาจใหญ่กว่า หรือบางทีอาจโยนความผิดให้ผู้ที่ตนคบค้าสมาคมอยู่ด้วยรับผิดไปเพียงแต่ผู้เดียว สาม ทฤษฎีการเลือกที่มีเหตุผล เมื่อมีการคบค้าสมาคมที่แตกต่างกัน ระหว่างผู้ที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันนั้น จึงทำให้เหตุผลในการแสวงหาผลประโยชน์นั้น เพิ่มมากขึ้นจากการที่ใช้ประโยชน์จากผู้ที่คบค้าสมาคมด้วย ในการหาช่องว่างของกฎหมาย การหลีกเลี่ยงบทลงโทษ การใช้อำนาจในในทางที่ผิด จึงเป็นเหตุผลสำคัญในการกระทำนี้ เพราะผู้กระทำผิด คิดไว้แล้วว่าถึงแม้จะถูกลงโทษถูกจับหรืออื่นๆ ตนเองนั้นก็รอดปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ ทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคมของผู้กระทำผิด แก๊งดูดเงิน แก๊งดูดเงินได้เรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับสังคมในยุคดิจิทัล ที่ทุกคนต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน ทั้งในการทำงาน เรียน เล่น หรืออื่นๆ และบวกกับการคบค้าสมาคมที่แตกต่าง ทำในทำให้ผู้ที่เห็นช่องว่างของกฎหมายมุ่งที่จะแสวงหาผลประโยชน์ ได้นำข้อมูลไปขาย หรือเข้าร่วมในการกระทำให้กับผู้กระทำผิด และประกอบกับการที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถตามจับผู้ที่กระทำผิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากพยานหลักฐานไม่เพียงพอในการที่จะสาวไปถึงตัวผู้กระทำ จึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งในการก่ออาชญากรรมทางเศรษฐกิจ
ข่าวเกี่ยวกับแก๊งดูดเงิน เมื่อช่วงบ่ายวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ นางสาวบัวลอยอายุ ห้าสิบสอง ปี อาชีพเป็นแม่ค้าขายข้าวเหนียวหมูปิ้งในตลาดสดแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่ ได้เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ว่า ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกอ้างเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากร ส่งข้อมูลมาให้กรอก จากนั้นได้ดูดเงินภายในบัญชีธนาคารที่ผูกไว้ในแอปพลิเคชันในมือถือไปจนหมด นางสาวบัวลอยเล่าว่า ตอนนั้นตนกำลังนั่งขายข้าวเหนียวหมูปิ้งอยู่ในตลาด ได้มีหญิงคนหนึ่งอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากร โทรมาหาตนและบอกว่าตนยังไม่ได้ชำระภาษี หลังจากที่ขายของผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง จากนั้นปลายสายได้ส่งลิงก์มาให้ทางกล่องข้อความ โดยให้ตนกรอกข้อมูลยืนยัน ตนเห็นว่าเป็นลิงก์หน้าปกของกรมสรรพากรจึงได้กรอกข้อมูลส่วนตัวลงไป จากนั้นโทรศัพท์มือถือของตนได้ดับลงไปเอง และได้เปิดโทรศัพท์มือถือขึ้นมาใหม่อีกครั้ง จากนั้นแอปของธนาคารออมสินแจ้งเตือนมาว่า ตนได้ถอนเงินจากบัญชีเงินฝากจำนวน เจ็ดหมื่น บาท เหลือเงินในบัญชีเพียง ยี่สิบหก สตางค์ ทั้งที่ตนไม่ได้กดโอนเงินแต่อย่างใด ตนจึงรีบมาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจดังกล่าว